สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ เด็กๆ น้องๆหนูๆหลายคนในช่องผมนะครับผมเขาอยากให้ผมกลับมาเล่นเกมนี้ผม SpongeBob Tower Defense นะผมเลยจัดให้ผมกลับมาแล้วนะทุกคนก็วันนี้จะกลับมาเล่นดูนะว่ามีอะไรมาใหม่บ้างไม่เล่นนานมากนะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวมาดูดีกว่า อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้อ๋ออันนี้อันนี้จำได้อันนี้สมัยก่อนนี่ผมชอบสุ่มนะฮะก็คือไอเอาอะไรนะเหรียญเขียวมาซื้อนะครับผมอ่าตอนนี้ก็ไม่ได้ซื้อแล้วนะครับ แล้วก็ summon summon เหมือนเดิมไหมเดี๋ยวดูซิอ่ายังเหมือนเดิมครับ summon ตัวละครยังเหมือนเดิมเลย นี่ไง โอ้ภาพจำเก่าๆมันกลับมาโอ้โหทุกคนครับ ไม่ธรรมดานะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปดูที่นี่ดีกว่า ตัวละครผมนะฮะนี่ตัวละครผมก็มีประมาณนี้มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกครับ ก็ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยแล้วนะก็มีแต่ตัวเก่าๆเนาะโอเคครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่า อันนี้คืออะไรเนี่ย Master Udon Tower of Karate เฮ้ยน่าสนใจทุกคนอันนี้อันนี้เก็บไว้อันนี้เก็บไว้เดี๋ยวเล่นให้ดูโอเคแล้วก็มีอะไรอีกบ้างอืมอันนี้เป็น patch note patch note มาใหม่ New Exotic Summon Unit อ่าฮะ แล้วก็ เอ่อ มีโอกาส summon ได้จากเพชร แล้วก็จาก จาก จาก เอ่อ อะไรนะ ไอหอยแครงอ่ะ ไม่ใช่ดิ ไอหอยสังอ่ะเออ เดี๋ยวไปดูดิ ว่า summon ตรงไหนนะทุกคน ไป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 มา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 จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ไง นี่ไง ผมมีมือแปดร้อยอันนะทุกคน เดี๋ยวเรามา summon ดีกว่านะครับ นี่ฮะ มีโอกาสได้ exotic นะฮะทุกคน นี่ โอ้โห น่าได้มากทุกคนอยากได้อ่ะ อยากได้เจลเลียนลีดเดอร์ เฮ้ย ชื่อเท่มากเลยมาลองสุ่มดูดีกว่า ห้าสิบครั้งไม่ได้อีก กระเป๋าไม่พออีกนะฮะ อืม มาสุ่ม ปั้ง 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 auto sell ไปนะฮะ โอเค auto sell ไป โอ้โห ได้ตัวเกลือๆได้ตัวเกลือๆทุกคนอือเศร้าท้อแท้ ช่างมันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยสุ่มแล้วกัน เพราะว่ามันน่าจะใช้เวลานานนะฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวมัน โอเค เดี๋ยวมาแจกโค้ดกันดีกว่านะว่ามีโค้ดอะไรบ้างนะ ตอนนี้นะฮะ นี่ โค้ดใส่ตรงไหนวะทุกคน ผมลืมไปแล้วดิสโค้ดตรงไหนตรง shop ใช่ไหมอ่า ใช่ใช่แล้วก็ลงมาเนาะโอ้ทำไม game pass เยอะขนาดนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูโค้ดกันดีกว่ามีอะไรบ้างนะฮะ โค้ดแรกนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ล่าง description นะทุกคน หรือตรงคอมเมนต์ เอาใส่ไม่ได้เหรอทำไมใส่ไม่ได้วะ อ่า ต่อไปเป็น ketchup ketchup mustard อ่ะ เฮ้ย ใส่ไม่ได้เพราะอะไรวะ อ๋อ ต้อง ต้องอันนี้กันทุกคน ต้องติดตามนะฮะ ช่องเขานะถึงจะใส่โค้ดได้ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผม ผมไม่ใส่โค้ดแล้วทั้งนั้นขี้เกียจติดตามนะ เดี๋ยวผมทิ้งโค้ดไว้ให้แล้วกันนะครับ เผื่อใครอยากได้โค้ดนะฮะโอเคเดี๋ยวลองเล่นเลยดีกว่านะ ก็ตอนนี้มีโหมด play นะ มี story story เป็นกี่ด่านแล้วตอนนี้ story ยังอยู่ที่คลัมอ่า ยังไม่เพิ่มเท่าไหร่นะ Clump Coral นะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลองโหมดใหม่เลยแล้วกันนี่ครับ โหมด Monster Udon นะฮะ มาดูดีกว่าเป็นยังไง ว้า Karate Island อือน่าสนใจว่ะ มันดูแบบ ดูทรงน่าจะสนุกนะดูนะทุกคน โอเค มาดูกัน นี่ทุกคนโหมดใหม่นะฮะ อันนี้ผมได้ลองทดสอบไปนิดนึงแล้วนะ เพราะว่าตอนแรกไม่เข้าใจว่าเล่นยังไงนะทุกคน ก็คืออย่างนี้ คืออย่างนี้นะฟังวิก่อนนะฮะ ก็คือเราต้องเอาตัวละครนะมาใส่นะทุกคน ใส่ตัวละครเรานะ มันจะได้ damage มาตรงนี้เห็นไหมครับ เป็น damage มือคาราเต้นะฮะ เอาตัวละครที่แรงที่สุดของเรามาใส่นะทำให้เรา damage แรงนะฮะ แล้วเราก็จะต่อสู้ไปเรื่อยๆเพื่อ up เป็นสายนะ มากสุดคือสายดำนะทุกคน โอ้โห นี่ครับ ตอนนี้ผมเป็นสายแดงนะคือกากสุดแล้วนะ โอเคครับ ก็อย่างแรกเลยคือต้องมาที่ unit นะฮะ แล้วก็ escape base ไปนะ นี่ครับผม มันก็จะได้ unit ที่ damage เยอะที่สุดของเรานะ ทุกตัวนะฮะ ในตัวเรานะฮะ อ่า ประมาณนี้ทุกคน เราก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะ ไป ตอนนี้ผม damage ที่ สองแสนเก้าหมื่นสี่พัน นะครับ อ่า อันนี้คาราเต้ master อุด้ง shop นะ นี่ เราสามารถ summon ตัวละครพวกนี้ได้ด้วย โอ้โห น่าสนใจมากครับ ดูดิตัวละคร King of Karate อยากได้นี้มากเลยเนี่ย น่าสนใจมาก โอ้โห ดูดิ แต่ละอันโคตรเท่อะเนี่ยผมจะเอาให้ได้นะ โอเคครับ ใช้เหรียญ ใช้เป็นเหรียญนะ ห้าร้อยเหรียญในการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ไปลุยกันเลย คาราเต้ นี่ครับผม ลงระดับ hard ไปเลยครับผม อ่า ระดับนี้แล้วกัน nightmare แล้วกันนะ เพราะว่าผม เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ลงระดับ hard ก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ฮะ ด่านต่อไปเลยแล้วกัน เพราะว่าด่านแรกผมผ่านไปแล้วนะทุกคน ไปลุยลุยลุย อ่า มามามา ไป มาแล้วนะ วิธีการเล่นนี่ก็คือนี่ฮะ เราต้องต่อยนะ ปึ๊บปึ๊บ ไม่ได้ใช้ เออ ตัวละครมาโจมตีนะทุกคน นี่ฮะ เป็นการเราสู้เองเลยนะ ผมชอบมากเลยนะ แบบว่าเพิ่ม movement ให้เราโจมตีได้นะ ทำให้เรามีอะไรมากเล่นมากขึ้นนะฮะ นี่ นี่เนี่ย ต่อยต่อยต่อยตายไปซะ โอ้โห ดูดิครับ หมัดผมแรงไหมทุกคน มา ทางต่อไปคือทางนี้ นี่ฮะ เหมือนจะใช้ท่าใหญ่ด้วยนะ ถ้าเกิดเรากบ กบ กบเฉยเลย เก็บครบ ปัง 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 โอ้ เดี๋ยว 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 มาเริ่ม มาเริ่มตีอันนี้ไม่โดน โอเค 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 อ่ะ เดี๋ยวเล่นหน้าจอมุมนี้แล้วกัน จะได้ตีโดนง่ายๆนะครับ ตอนนี้มีความสามารถและ พลังพิเศษแล้ว โอเค มาแล้ว floor สิบสาม ชั้นที่สิบสาม มาเลย มาลองใช้ skill ดู เฮ้ยชาเฮ้ย โอ้โห ลูกเตะหมุน พวงสว่านนะฮะ โอ้โห เตะที่ล้มเลย สลบไปเลย นะ มา ชั้นที่สิบสี่ มาเลย ไอ้พวกตัวจิ๋ว นี่แน่ นี่แน่ ไม่วิ่งหนีก่อน เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันตีเราตายนะฮะ โอเค นี่ ตัวตัวจิ๋วนี่ตีโดนยากนะฮะ โอ้โห โอ้โห คาราเต้มนุษย์เงือก ปัง ผมคิดว่าเขาทำแอนิเมชันให้ดีกว่านี้ได้นะ ถ้าเกิดทำดีกว่านี้ผมว่าน่าจะสนุกกว่านี้นะ แต่ก็โอเคแล้วนะ ประมาณนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะฮะ โอเค ไปต่อ อันนี้คืออะไรเนี่ย ต่อยได้ไหม ปึ้ง ไม่มีเสียงเลยเลยทุกคน ไม่มีเสียงเลยนี่ผมเปิดเสียงเกมนะ ไม่มีเสียงการโจมตีเลยนะ มาเราใช้ ulti เลยครับผม ปังปังปัง ตายไปเลย โอ้โห อย่างโหด อย่างแรงนะฮะ มา ชั้นที่สิบหก ตี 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 โอ้ย เลือด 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 รัวๆเลย นี่แน่ อ่ะอ่ะอ่ะสลบไปซะ เดี๋ยวรอเลือดเรารีก่อนนะทุกคน เพราะว่าเลือดเราเนี่ยน้อยมากตอนนี้นะฮะ โดนมันฆ่าตายได้เลยนะ มาเลย มาเลย มาเดี๋ยวเรามุมนี้เหมือนเดิม มุมนี้สู้ง่ายกว่านะ มันจะตีโดนศัตรูได้ง่ายกว่า เฮ้ยชุบชุบชับชุบชับชุบชับฟับฟับฟุบฟุบมาเลยมาเลยฮะ ตัวพวกนี้ชื่อว่าอะไรอะทุกคน แต่ผมว่ามันเหมือนเป็นธีมจีนมากกว่านะเหมือนคาราเต้มันไม่ค่อย feel แบบญี่ปุ่นเท่าไหร่เอ้ยมันไม่ค่อยไม่ feel แบบเกาหลีเท่าไหร่คาราเต้นี่ของเกาหลีหรือญี่ปุ่นนะผมไม่เข้าใจนะจำไม่ได้ละน่าจะของเกาหลีมั้งคาราเต้อะ มาเลยมาเลยมาเลย feel มันเหมือนแบบว่ากังฟูมากกว่านะเหมือนกุ้งฟู มาเลยมาต่อยแม่งให้หมดเลยโอ้ยทุกคนผมจะตายผมจะตายผมวิ่งก่อนผมวิ่งก่อน วิ่งก่อนวิ่งก่อน ผมต้องใช้ท่าใหญ่แล้วสินะ เฮ้ยชาฉันไม่อยากทำพวกแกหรอกนะนี่แน่สลบไปซะ มาเดี๋ยวเราเลือดรีก่อนเฮ้ย ตายแล้วเนี่ยตอนนี้ เสียดายนะเลือดน้อยเกินไปมาเลยมาไอ้พวกตัวจิ๋ว เตรียมตัวตายนี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยชาเฮ้ยชา เอ้ยพิกเคิลพิกเคิลโอ้ โหโห skill เขารุนแรงจังเลยมาต่อไปเจอบอสแล้วแน่ๆเลยทุกคนมาเลยมาเลยบอสคุง ว้าวบอสบอสชื่อว่า Breakfast Monster โอ้โหทุกคน มันเยอะมาก นี่แน่นี่แน่นี่แน่อ่ะเดี๋ยวต้องเคลียร์ก่อนแล้วกัน เคลียร์พวกนี้ก่อน โอเคโอ้โหผมต่อยผมเป็นวันพันแมนเปล่าเนี่ยผมเป็นไซตามะหรือเปล่าวะเนี่ยต่อยทีเดียวจะตายแล้วอ่ะดูดิ นี่คือโอโรจิสินะจัดการโอโรจิได้แล้วนะครับทุกคนเย้เราชนะโอโรจิ <laughs> เฮ้ยผมว่าดีนะทุกคนโหมดนี้สนุกนะมันเพลินดีนะมันแบบมันเล่นสนุกสนุกได้เลยอ่ะคือแบบสำหรับใครที่เบื่อแบบขี้เกียจวางตัวละครนะก็มาเล่นโหมดนี้ได้เลยนะมันดีนะเออผมชอบผมชอบอันนี้ผมชอบเลยอันนี้ผมแบบว่าเอ้ยโอเคเลยเขาเพิ่มมาได้ดีมากนะอันนี้ส่วนตัวนี้ก็คือของของเติมนี่เยอะมากจริงๆนะเกมนี้คือแบบดูดิโคตรเยอะอ่ะมี speed ยันคูณเจ็ดแล้วตอนนี้เนี่ยโอ้โห คือเยอะจัดเลยนะฮะก็คงจะไม่ได้เติมแล้วนะเกมนี้เพราะว่าแบบอาจจะไม่เล่นบ่อยขนาดแล้วก็คือสนุกนะเกมนี้สนุกนะเล่นได้ทุกคนเชื่อผมเล่นได้มันสนุกเลยแหละมันดีเลยเกมมันดีเลยนะมันไม่ได้แย่เลยนะแต่แค่อาจจะไม่ได้เล่นบ่อยเฉยนะ Exotic Shade ดูดิโอ้แต่ตัวละครเนี่ยแบบตัวละครเขาเยอะมากนะหลากหลากหลายมากนะฮะก็ไม่รู้ว่าตัวไหน meta แล้วเพราะไม่ได้เล่นนานแล้วนะฮะโอเคไปเดี๋ยวเรากลับไปที่โลกธรรมดากันดีกว่าแล้วเราก็ไปเขาเรียกอะไรนะเอ่อลองเล่น ลองเล่นแบบโหมดปกติบ้างดีกว่านะคลาสสิกของเกมนี้นะฮะ มาแล้วมาแล้วกลับมาโลกธรรมดาก็ lag นิดนึงนะทุกคนโอเคแล้วตรงนี้ตรง pet shop pet shop pet shop มีอะไรใหม่บ้าง ยังไม่มีอะไรใหม่นะอู้ลักกี้อยากได้ลักกี้อ่ะน้องลักกี้น่ารักจังเลยแล้วก็มีพวกตัวพวกนี้นะโอเคแต่ก็ไม่สนใจละป่ะเดี๋ยวเราไปลงวันนี้กันดีกว่าเอาเป็นอะไรดี เป็นโหมดธรรมดาแล้วกันนะเป็น play อ่า story นะฮะลงโหมดนี้ดีกว่านี่ฮะเป็น rock bottom เออแป๊บนึงนะผมลืมอันนี้เลยลืมเปลี่ยนตัวละครนะ escape unit ผมจะเอาตัวนี้ออกผมไม่อยากใช้ตัวนี้ผมเบื่อ ผมเบื่อ แล้วก็ใช้เป็นนี่ฮะ jellyfish king นะครับ อ่าแล้วก็ปลาปลาหมาบ้านี่ออกไปเลย แล้วก็เอาเป็นใส่เป็นตัวละครต้นเกมอย่างตัวนี้ ตัวนี้ออกด้วย ใส่ตัวละครต้นเกมอย่าง นี่คุณยายแกนี่นะฮะ ห้าดาวด้วยนะไม่เก็บขิงหรอกนะโหดมาก แล้วก็เป็นตัวฟาร์มตั้ง ตัวฟาร์มตั้งนี่ฮะตัวนี้ไปเลยใช้ดีบัมโบโอเคไปลุย ลุยกันเลย let's go สำหรับด่านนี้นะ Rock Bottom ด่านที่แปดไปเลยมีโอกาส drop เป็นแร่ด้วยเว้ย มาแล้วนะทุกคนผมไม่รู้ว่าใครยังติดตามผมอยู่หรือเปล่านะคนที่ดูแบบว่าสปอนบ๊อบนะไม่รู้ว่าจะเหลือกี่คนนะที่ตามผมจนถึงปัจจุบันนี้นะตั้งแต่ที่ผมไลฟ์สปอนบ๊อบมานะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะที่ยังรับชมเลยลิ้นพันและยังรับชมแล้วก็ดูกันอยู่นะเสมอมานะฮะ โอเค มาเดี๋ยวเราวางตัวละครก่อนนะฮะ คูณห้าไปเลยครับปึ้ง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 เอ้ยคูณหนึ่งก่อนคูณหนึ่งก่อน ใจเย็นใจเย็นนี่วางตัวเงินก่อน ตัวเงินก่อนนะฮะ โอเค อ่าปึ๊บอ่าคูณหนึ่งก่อนช่วงนี้แบบกากลงแล้วก็ต้องแบบต้องเจียมเนื้อเจียมตัวหน่อยนะเราเล่นไม่ค่อยเก่งเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ นี่โอเคคูณห้าไปเลยปึ๊บ อ่าโอเควางไปแล้วนี่เดี๋ยววางตัวนี้นะฮะตัวนี้คือแบบ the แบกของเรานะฮะทุกคน นี่ King Jellyfish โอเควางไปแล้วอัพตัวเกตอัพเกตตัวเงินปาล์มเงินด้วยนะ นี่ตัวแบกเราโหดไปทุกคนนี่ไล่ตีตายหมดอะบอกเลยตัวแบกเรา อืม อ่าโอเค ดูฮะ King Jellyfish คือโกงมากครับผมชอบมากตัวนี้นะมันเก่งมากนะฮะมันเก่งแบบมากๆเลยทุกคน มันแบบไม่กากเลยตัวนี้มันเก่งมากนะฮะ คือมันเสกลูกน้องมาช่วยตีด้วยไงโคตรดีเลย ไม่ใช่ damage ของมันเพียวๆนะมัน spawn ได้ด้วยนะ King Jellyfish โอ้โหอัพไปเลยตัวเดียวรัวๆ อ่าจะตันแล้วครับจะตันละ จะตันแล้ว ตัวนี้คือ the แบกแล้วทุกคน ต้องขอบคุณน้องนะมีคนน้องคนหนึ่งให้ผมมานะตอนเหมือนเขาจะเลิกเล่นนะเขาก็เลยให้ผมมานะครับ อืมแล้วก็วางตัวนี้ด้วย นี่ตัวนี้ตัวเด็กแว้น ตัวเก่าแล้วตัวนี้ก็ตัวเก่าแล้วหาไม่ได้แล้วตอนนี้นะ ตัวที่ผมมีส่วนมากจะเป็นตัวแบบยุคแรกๆเลยนะหาไม่ได้เท่าไหร่ละ ก็ใครมีก็ถือว่าโชคดีไปนะฮะ โอเค ปึ๊บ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  เกียรไป โอ้โหรุนแรงครับแซงทางโค้งจะจัดเลย damage นี่ อ่าลุยลุยลุยโจมตีไปนะถ้ามันไม่มีเสียงเลยวะทุกคนผมไม่เข้าใจแต่ก็ดีแล้วไม่มีเสียงก็ไม่น่ารำคาญดีนะนี่มันสามารถกดอัปเกรดตรงนี้ด้วยนะเจ๋งมากเลย ก็ดีนะโอเคสำหรับใครที่ขี้เกียจเดินไปกดเจอตัวนะครับผมก็เปิดหน้าต่าง จี ยู ไอ ได้เลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะวางตัวนี้เพิ่มด้วยแล้วกันเพื่อความปลอดภัยนะเผื่อจะแพ้ ตัวนี้ติดติดไฟด้วยทุกคนติด burn ด้วยนะ ถือว่าเก่งอีกตัวหนึ่งเลย ตัวนี้น่าจะหาได้อยู่มั้งเดนนิสเนี่ย เอาเก็บไปเรื่อยๆเลย เดนนิสคุง อ่า อ๋อมันมีทางนี้ด้วยเหรอทุกคนทางนี้ก็ต้องใช้เป็นตัวนี้แล้วกันทางนั้น นี่ มีทางนี้ด้วยก็ต้องใช้เป็นตัวนี้เลยนี่ฮะเป็นตัวหินนะฮะ ตัวหินสปอนบ๊อบโคตรเก่ง โคตรโหดโคตรอันตราย ตูม ตายไปซะ สลบไปซะฮะ ย่ำกระหม่อมมัน โอเค เห็นไหมชิลมากเลยทุกคน ก็คือผมว่ายังดีนะ เกมนี้ก็คือแบบไม่ได้แบบเขาเรียกนะ ไม่ได้แบบหวือหวาจนแบบว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยคือสู้ไม่ได้นะ เอ้ยผู้เล่นเก่าสู้ไม่ได้นะ คือแบบต้องฟาร์มใหม่อะไรเงี้ย ก็คือคนที่มีของเก่าๆยังเล่นได้อยู่นะฮะ ประมาณนี้นะครับผม ใครที่ยังอยากเล่นเกมนี้อยู่นะ ผมว่ายังเล่นได้อยู่นะครับ ก็โอเคเลยนะ ผมว่าไม่แย่เลยนะ เหมือนเหมือนหลังๆมาเขาจะแจกของหนักด้วยนะ เห็นน้องผมมาบอกอยู่แล้วว่ามันแจกของเติมด้วยนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่แย่ไม่แย่นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่ไหมกด sub นะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ part หน้านะทุกคน บ๊ายบายครับทุกคน ขอบคุณมากที่รับชมจนจบครับทุกคน หูทุกคน unit มีเพิ่มมา โอ้โหคือเท่านึงอ่ะ จากที่ผมเคยเล่นอ่ะ ดูดิ เพิ่มมาเยอะจัดอ่ะ เท่านึงอย่างที่ผมเคยเล่นเลยทุกคน เยอะมากเยอะมากนะฮะ ตัวใหม่เยอะมากนะฮะ โอเคครับ ผมไปแล้วทุกคน บ๊ายบายครับ เจอกันครับผม